นี่ครับต้น250ของเรานะครับ สูงประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้250 บาทเองนะครับ ผม โอ้โหดูระบบยอดนะครับ แตกดีทุกต้นเลยอะช่วงนี้มันแตกดีทุกต้นเลยครับผม250 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นถุงใหม่นะครับ เราเปลี่ยนเป็นถุงใหม่แล้วนะครับโคนต้นใหญ่นะครับ ใหญ่แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ มีให้ท่านเลือกเยอะนะครับ ผมมีท่านเลือกเยอะ แต่ยอดสวยงามมาก ครับแต่ยอดสวยงามมาก มาเลยนะครับโหสูงเมตรกว่าทุกต้นนะครับ ผม เนี่ย ระบบยอดเดินดีมากครับผม เดินดีมาก โอ้โหนะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูมาชมเองเลยดีมากนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ บนแล้วต้นที่ไม่เปลี่ยนถุงที่เหลือ2ร่องนี่แล้วเหรอ โอเค นะครับเป็นไซส์เล็กของเราขออีกประมาณ3 เดือนนะครับ ก็เปิดจำหน่ายที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ เป็นต้นสูง แต่โซนนี้ยังเล็กอยู่ครับ ต้นสูงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยว โอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่า ต้นไม้เดินยอดดีมาก ยอดแข็งๆอ้วนๆนะครับ เข้ามาชมได้ที่แปลงนะครับ เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ เราให้เลือกนะครับ ให้เลือกนะครับ ไม่ต้องยกร่องนะครับ ให้เลือก นะครับสนใจมาได้เลย สีนากพันธุ์ไม้นาสารนะครับ มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามเบอร์หน้าเพจได้เลยนะครับ ผมเราออกไปรับในตลาดนะครับ อยู่ในตลาดนาสารเลยนะครับ ผม ข้างทางรถไฟครับ มาได้เลยนะครับ บริการเป็นกันเองนะครับ ซื้อเยอะลดเยอะนะครับ สำหรับท่านที่ส่งทางเคอรี่กล่องไปรษณีย์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมทักเข้ามาได้เลย นะครับ เราทำงานกันทุกวัน นะครับจัดทำงานกันทุกวัน นี่นะครับ นี่ก็ขนส่งยามเช้าไป ครับอยากได้ไซส์ใหญ่ก็ทักเข้ามานะครับ ผมทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาคุยนะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ